ซน นี่เตียงผู้ป่วยนะ ฮะ ไม่ใช่ นี่เตียงผู้ป่วยเขาให้นอนนิ่งๆทำไมกระโดดโลดเต้น คนป่วยต้องอยู่นิ่งๆฮะ
อยู่นิ่ง
ให้อยู่นิ่ง
ๆบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ๆอ่ะแถบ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  แถบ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 สิ
โอ๊ย
โม โมแถบแถบสิเร็ว
หายใจไม่ออก
แถบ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  ทุจ้านะ
จ้า จ้า
อ้าว มันยังไงนิ่งเลย ไอ้หมา ฮะ ฮะ
แท็บแท็บแท็บไหนนะ
แถบแถบเร็ว แถบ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  แถบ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  แถบแถบแถบ Please put your hand on your head อ่ะแถบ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  Hey are you okay ทำไมมืออย่างนั้น ถูกหลาย โอ้ยไม่ได้เรื่องพอถ่ายปุ๊บนะ
แท็บแท็บก่อนแล้ว
แทบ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 
ขอบคุณครับอ่ะ
แรงมันเยอะมากนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อนทำยังไงที่คุณแม่สอนอะ Why
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ kiss kiss Give me five
ไฟด้วย <laughs> มันไม่มองเลยนะ อุ๊ยรถตก
ต้องมาถ่ายที่นั่ง
เหมือนอีโมไฟอีโม ไม่ได้ดูเลย <laughs> มืออยู่ตรงไหน